สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสายหน่อยนะเพื่อนๆ พอดีติดธุระนะครับ ก็ปีใหม่ครับก็หนักหน่วงกันไปหน่อยนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่นะครับ แล้วก็มีของเก่าและของใหม่กลับมานะครับ ผมว่ามันน่าสนใจนะ ผมก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เลยนะครับ เสื้อบอลนะครับ เป็นเสื้อบอลไฟนะครับเพื่อนๆ แล้วก็คอเต่าสีขาวนะครับ จากตอนแรกที่ไม่มีการันตีนะ ตอนนี้มีการันตีแล้วนะครับเพื่อนๆ 169 โทเค็นนะครับ แต่เสื้อบอลไฟเนี่ย 300 กว่าเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ก็ประมาณนี้นะที่สามารถใช้แลกได้นะครับ อ่ะ มันเริ่มจาก 1 นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ยากได้ง่ายยังไงหรือเปล่านะครับ ผมจะลองดูประมาณสัก 1,000 เพชรละกัน ใจผมมันไม่ได้อยากได้เสื้อบอลเลยนะ ใจผมอยากได้คอเต่าสีขาวมากกว่านะครับ ครั้งที่แล้ว มันไม่มีการันตีผมก็ไม่ค่อยอยากจะสุ่มเท่าไหร่ครับ เปลืองเงินนะครับ อ่ะเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่านะครับ ครั้งแรกนะ ครั้งแรกนี่ลดเหลือวันแรก 5 วันแรกเหลือ 9 เพชรเองนะครับ ต่อกล่องนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะออกง่ายออกยากหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ กี่กล่องดี เรามีคูปองส่วนลดอยู่นะเพื่อนๆ เราค่อยๆใช้คูปองไปละกัน อ่ะ 56 กล่องนะครับ จะเสียไป 404 เพชรนะครับนี่ ส่วนลดนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่านะครับ ได้มา 69 อันนะครับ ก็ยังไม่พอนะครับ อันนั้นต้องใช้ ถึง 169 ขาดอีก 100 นะครับ อ่ะ ได้เสื้อมาอันหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เสื้อไม่ถาวรด้วยนะ ตอนนี้เรามีโทเค็นอยู่ 135 นะครับ เพชรเหลือหรือเปล่า อ่ะ เพชรยังเหลืออยู่นะครับ อ่ะ ยังไงเราก็ต้องเอานะครับ มาขนาดนี้แล้วนะครับ ผมว่ามันลดราคาด้วยแหละ มันไม่เลยน่าจะออกยากนะครับ อ่ะ สรุป 414 1,200 เพชรโดยประมาณนะครับ ได้เกินมาด้วยนะครับเพื่อนๆ 1,200 เพชรนะครับ เราได้มา 204 โทเค็นนะครับ เราใช้แลก คอเต่าสีขาว 169 นะเพื่อนๆ สวมใส่ไปเลยนะครับ เหลืออีก 9 นะครับ 9 เราแลกอะไรได้ครับ ก็ยังไม่ได้นะ ส่วนมากจะแลกอันนี้ได้อันเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเนี้ย ผมว่ามันเยอะนะ ถ้าใครดวงดีเปิดได้ก็ได้เลยนะครับ อันนี้ใช้ตั้ง300นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกัน ผมว่าคอเต่าสีขาวมันสวยนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ นี่คอเต่าขาวก็ประมาณนี้นะ ลองเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่านะครับ คอเต่าทั้งดำทั้งสีขาวใส่กับกางเกงอะไรก็สวยนะเพื่อนๆ ผมลองปีกนกสีขาวนะครับ อยู่ไหนเอ่ย เกงช้างนี่ก็สวยนะครับ เกงช้างสวยนะเพื่อนๆ ปีกนกขาวนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ ผมว่าสวยมากๆครับ คอเต่าสีขาวนะครับ ผมหมดไปประมาณ 1,200 เพชรโดยประมาณครับ จากครั้งที่แล้วนี่คือบางคนหมดเป็นหลายพันเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการันตีนะครับเพื่อนๆ เพื่อนท่านไหนชอบเหมือนผมก็รอบนี้มามีการันตีแล้วก็ไปจับจองกันได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ